สวัสดีค่ะ Thai Herb at Home พาเพื่อนๆมาที่นี่เลยนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีจารึกอยู่ในพระไตรปิฎกนะคะว่า พระสงฆ์ค่ะสามารถที่จะใช้ทานบรรเทาอาการอาพาธได้นะคะ ต้นนั้นคือต้นพิลังกาสาค่ะเพื่อนๆคะหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้รับชมผลงานใหม่ๆของทางช่องค่ะ แล้วก็ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้เผยแพร่ออกไปนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าไปชมพิลังกาสากันได้แล้วนะคะ Let's go มาดูกันตรงนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ต้นพิลังกาสานะคะเพื่อนๆ นี่ตอนที่เขากำลังเล็กๆอยู่นะคะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่พอเขาเริ่มสุกแล้วจะ สีออกเข้มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ สีจะออกสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็มาสีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเห็นชัดไหมเอ่ยนะคะ หน้าตาดีเลยทีเดียว ปีนี้ออกเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบ เต็มๆต้นกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะค่อยดู นะคะว่าเขาออกเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู รอบๆต้นนะคะ นี่ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีทั้งแบบที่ สีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็มีทั้งสีชมพูอ่อนๆนะคะ พอเขา ออกสีม่วงเข้มๆแบบนี้ก็แสดงว่าเขา สุกแล้วนะคะ เราก็สามารถนำเอาไปทำน้ำพิลังกาสาทานได้นะคะ ตัวนี้ค่ะคือใบอ่อนนะคะ ยอดอ่อนของเขาสามารถทานได้นะคะ สามารถนำเอาไปจิ้มน้ำพริกได้ หรือบางคนก็เอาใบแบบนี้นะคะ ไปชุบแป้งทอดนะคะ ก็จะได้ความอร่อยแบบเทมปุระนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปดูต้นพิลังกาสาอีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามมากันค่ะ นี่เลยนะคะ โซนนี้ก็จะมีอยู่หลายต้นเลยนะคะเพื่อน นี่เดี๋ยวจะชิมลูกนี้ จะมีความฝาดหน่อยๆนะคะ สุกไม่พร้อมกันนะคะ ยัง มีความเขียวกันอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะมาดูตอนที่เขาสุกเยอะๆพร้อมๆกันนะคะ เราจะเอาตัวของพิลังกาสาที่ลูกเขาสีเข้มๆนี่แหละค่ะนำเอาไปต้มนะคะ แล้วก็เราจะนำเอาไปทำน้ำดื่มนะคะ คล้ายๆกับน้ำดอกอัญชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คล้ายๆกับน้ำของกระเจี๊ยบนะคะ แต่ว่ารสจะเป็นอะไรยังไงนะคะ รสชาติแบบไหน เดี๋ยวเราจะ มาดูแล้วก็มาชิมไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ ตอนนี้เรามากันที่ ต้นพิลังกาสานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าเขาสุกไปถึงไหนแล้วนะคะ พร้อมที่จะให้เราเก็บหรือยังนะคะ ตามมาดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆออกกันค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทยอยเก็บนะคะเพื่อนๆดูเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกเพิ่งหยุดไปนะคะ ฝนเพิ่งหยุดไปนะคะ ช่วงนี้ยุงก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ ยุงเต็มไปหมดเลยค่ะ มาเดี๋ยวเราทยอยเก็บนะคะ เพื่อนๆจะเอาเฉพาะสีที่เป็นสีม่วงๆเข้มๆนี้นะคะ เพราะว่าเขาออกไม่พร้อมสุกไม่พร้อมกันนะคะ เพื่อนๆดูสิ จะมีหลากหลายสีอยู่ในพวงเดียวกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีเขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็สีชมพู แล้วก็เป็นสีแบบม่วงดำจนดำเลยนะคะ ม่วงเข้มนะคะ พิลังกาสาเป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ จัดเป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดย่อมนะคะ นิยมปลูกตามสถานที่ราชการหรือสวนสาธารณะ เพราะว่าเพาะปลูกง่ายแล้วก็มีความสวยงามด้วยค่ะ ภาคเหนือนะคะ เราจะเรียกว่าหม่าจ้ำหรือ บ่าจ้ำนะคะ แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งก็คือพิลังกาสาเนี่ยจะมีปริมาณแอนโทไซยานินที่สูงค่ะเมื่อเป็นผลสุกนะคะ เพราะว่าจะมีสีม่วงเข้มดำเข้มเลยค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ ก็มีฤทธิ์ในการต้านสารอนุมูลอิสระที่จะไปทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกายของเราค่ะ และยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และเส้นเลือดในสมองอุดตันได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยยับยั้งเชื้ออีโคไลในระบบทางเดินอาหารค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคท้องร่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุของอาหารเป็นพิษด้วยค่ะ อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าพิลังกาสาเนี่ยเป็นไม้โบราณจัดอยู่ในประเภทพุทธโอสถค่ะ พระสงฆ์สามารถฉันเพื่อรักษาอาการอาพาธได้โดยไม่ผิดพระวินัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตามตำรายาไทยค่ะ ระบุว่าผลมีรสร้อนฝาดสุขุมนะคะ มีสรรพคุณแก้ไข้ แก้ท้องเสีย แก้ลมพิษ แก้ธาตุพิการ แก้ซาง ใบจะมีรสเฝื่อนร้อนค่ะ แก้ตับพิการ แก้ปอดพิการดอกมีรสเฝื่อนขมเมา ฆ่าเชื้อโรคนะคะ รากมีรสเฝื่อนเมาค่ะ เปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ มีสรรพคุณแก้กามโรค แก้โรคหนองใน ตำกับสุราเอาน้ำรับประทานนะคะ เอากากตำพอกปิดแผล ถอนพิษงู ตะขาบ แมงป่อง แล้วก็ยังแก้ลมเป็นพิษได้ค่ะ ต้นนะคะจะมีรสเฝื่อนเมานะคะ ปรุงผสมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ แก้โรคเรื้อน ฆ่าพยาธิที่ผิวหนังได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก่อนทานพิลังกาสาเพื่อรักษาโรค ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานจะดีที่สุดค่ะ
อันนี้คือเอาลงมาเด็ดข้างล่างเลยนะคะ เด็ดข้างบนเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเลยค่ะ กลัวจะตกนะคะ ก็เสียสละไป2พวงใหญ่ๆนะคะ พวกสีเข้มๆเนี่ยจะหวานนะคะ ออกฝาดนิดๆนะคะ แต่สีที่ออกชมพูชมพูแบบนี้นะคะ ก็จะมีความฝาดนะคะ ยังไม่หวานนะคะ เพราะเขายังสุกไม่เต็มที่นั่นเองนะคะเพื่อนๆ แต่ก็เก็บๆไปก่อนนะคะ เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าเขียวๆเนี่ยยังไม่สุกเลยนะคะ ทิ้งไปก่อน และนี่ก็คือ โฉมหน้าที่เราได้วันนี้ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บต่ออีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้คือค่อนข้างจะเย็นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำอาหารเย็นด้วยนะคะ
ช่วงเช้านะคะ ก็ได้มาเก็บเพิ่มอีกหน่อยนึงค่ะ ได้ผลพิลังกาสารวมๆกันประมาณ 800 กรัมค่ะ นำพิลังกาสาที่ได้นะคะ มาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ นำไปต้มนะคะ ใส่น้ำเปล่าประมาณ 150 มิลลิลิตรค่ะ ต้มประมาณ 10 นาทีนะคะ
นี่คือสิ่งที่เราได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปกรองนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เดี๋ยวก็ เอาไปใส่ตู้เย็นกันนะคะ
และเราก็ได้น้ำพิลังกาสานะคะ นำมาเทใส่แก้วเตรียมไปทานกันค่ะ
และนี่ก็คือพิลังกาสานะคะที่เรานำไปต้มแล้วก็คั้นเอาน้ำออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทานไปหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆรสชาติดีมากๆนะคะมีความหวานหน่อยๆนะคะฝาดนิดๆนะคะเพราะว่ามันจะผสมผสานระหว่าง ตัวสีที่ดำๆแล้วนะคะแล้วก็ตัวที่มีสีออกใกล้จะดำนั่นเองก็คือเป็นสีชมพูหน่อยๆนะคะก็เด็ดออกมาผสมรวมกันนะคะก็จะได้ความฝาดอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนนะคะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกันค่ะต้องขอตัวลาไปพร้อมกับน้ำพิลังกาสานะคะสีม่วงๆสวยๆนี้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่เลยค่ะเพื่อนๆน้ำพิลังกาสานะคะน้ำที่มีสารแอนโทไซยานินสูงนะคะที่จะช่วยให้ซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆภายในร่างกายเราได้ดีนะคะแล้วก็เชิญเพื่อนๆมาดื่มไปพร้อมๆกันนะคะนี่สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะสีม่วงๆเลยค่ะ